สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ แบบนี้เลย ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้เลย หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะตัดริบบิ้นนะคะ มา4เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัดปลายแหลมแบบนี้นะคะ แล้วพับริบบิ้นลงมา 10 เซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ นำริบบิ้นเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3นะคะ มาคล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นนะคะ มาสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปในห่วงที่1แบบนี้นะคะ ดึงออกมากว้างๆแบบนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3นะคะ เข้ามาในห่วงค่ะ ลักษณะนี้แล้วดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็นำเหรียญนะคะ มาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนตรงนี้นะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ แบบนี้ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านล่างก็สอดเข้าช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือแล้วก็สอดนะคะ สอดเหมือนกันทั้ง4เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ สอด ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำมุมตรงนี้นะคะ มุมด้านข้างนะคะ ตรงนี้ ทั้ง4มุมนะคะ แล้วก็ จะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาลักษณะนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงหลวมไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ เส้นนี้แล้วก็ ทำเหมือนเดิม โค้งริบบิ้นลงมา แล้วก็สอดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้ เส้นที่3นะคะ เส้นนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นค่ะ สอด เส้นที่4นะคะ เส้นนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เราจะดึงให้กระชับได้ลักษณะนี้นะคะ ดึงทั้ง4เส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ จากนั้นก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จัดนะคะ ให้เขาเท่าๆกันนะคะ จัดมุมตรงนี้นะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้แบบนี้ ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำนะคะ กลีบด้านในนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย เราก็จะจับลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆนะคะ ก็พับริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ลงมาค่ะ เส้นด้านขวามือนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ เราพับเส้นด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ จับแบบนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้เลย พับแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช้นิ้วโป้งเราจับนะคะ แบบนี้ เส้นที่2นะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นด้านบนนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย พับลงมาแบบนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ ตรงนี้ ด้านซ้ายมือนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ มาแบบนี้ค่ะ แล้วม้วนริบบิ้นนะคะ เข้าไปแบบนี้ค่ะ ให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้แล้วเราจะสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดนะคะ ตามแนวริบบิ้นเลย ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่2นะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ เส้นที่ยังไม่ทำแล้วก็จับนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ปล่อยออกมานะคะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ แบบนี้ค่ะ ปล่อยออกมานะคะ เพื่อนๆก็ม้วนริบบิ้นเลยแบบนี้นะคะ สอดตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย สอดตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ เพื่อนๆก็จัดนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านข้างกันนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะสอดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ จับลักษณะนี้นะคะ สอดริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ สอดตรงช่องนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดกลับมาตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะไม่หลุดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ดึงเข้าไปด้านในนะคะ ให้เราดึงชนมุมนะคะ ชนฐานตรงนี้นะคะ พอดีนะคะ เราก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงนะคะ ขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เราก็จะจับแบบนี้นะคะ จับตัวงานลักษณะนี้ ดันตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วเราดันตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะไม่หลุดนะคะ แล้วก็ ไม่ดึงเข้าไปด้านในนะคะ ไม่ดึงให้ริบบิ้นเข้าไปด้านใน เราจะชนแค่ตรงฐานตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นจะมาโผล่ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงริบบิ้นออกมานะคะ ใช้นิ้วเราดันตรงนี้นะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ จับตัวงานให้ถนัดมือค่ะ แบบนี้ค่อยๆดึงนะคะ ดันตรงนี้ ดันตรงฐานตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ เขาจะไม่หลุดเข้าไปด้านในนะคะ เราจะดึงแค่นี้นะคะ ให้ชนฐานนะคะ เส้นที่3นะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วสอดเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ ดันนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่4นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม ถ้ากลีบเขาเด้งเราก็สามารถดันลงมาได้นะคะ เส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดนะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ ดันไว้แบบนี้ค่ะ จับแบบนี้ แล้วก็จับตัวงานนะคะ ด้านข้างนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลย ลักษณะนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ เราก็จะทำเส้นด้านซ้ายมือจับแบบนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็บิดริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ บิดไปด้านหลังแล้วก็พับริบบิ้นนะคะ กลับมาแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย ตรงมุมนี้เลยนะคะ ใต้กลีบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่2 เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นกลับมาแบบนี้ค่ะ ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดตรงนี้ ค่อยๆดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ บิดริบบิ้นกลับมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ระหว่างกลีบนะคะ ตรงนี้เลย ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ บิดริบบิ้นกลับมาแบบนี้ค่ะ สอดนะคะ จากนั้นเพื่อนๆนะคะ ก็ไล่ดึงกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลย เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ เส้นยาวนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ สอดเก็บเขานะคะ แบบนี้ค่ะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นยาวตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นออกนะคะ เส้นสั้นนะคะ ตรงนี้ตัดออก แล้วนำเหรียญมาวางนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ สาไลขัดนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ จากนั้นก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบสวยๆนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ